เข้าแถวเด็กๆเข้าแถวเด็กๆเข้าแถว
อ๋อขอบคุณครับ
เด็กๆกลุ่มนี้เข้าแถว ไม่ใช่เด็กเด็กหญิงไทยนี่แหละ เด็กหญิงไทยด้วยนี่แหละ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศครับ ร่วมตัวกันลงแขกดำนาครับ ครับ ปีนี้เขา ใส่เสื้อสีเขียวๆครับ บรรยากาศ ร่วมตัวกัน พี่น้องก็มาเรื่อยๆครับ
ไปเด็กๆนั่นแล้วเดินลงไปข้างล่างลูก ตั้มนะ ที่พอได้เห็นอีหยังจ้าเชิญทางนี้นะนิดนึง พอดี พอดีมือเนี่ยเดี๋ยวเขาสิบางส่วนลงไปแล้วแหละพี่น้องใช่บางส่วนก็ทยอยลงมาเข้ามานะคะเนาะหลวงพี่กับมาฮอแล้วหลวงพี่ไปลุยงานกันเท่าแล้วตอนเนี้ย
ลงพีเป็นลกกาแล้ว
นะคะไปลกกากันเท่าเนาะกะเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวตุ๊กว่า
ของทำไมเราต้องทำเรื่องดำนา เพราะว่าเราอยากสืบสานวัฒนธรรมวิถีวัฒนธรรม ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้ พี่น้อง ค่าจ้างแรงงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างแพงเนาะเราก็เลยเฮ้ยถ้างั้นทำลงแขกจริงๆแล้วตั้งใจลงแขกเฉพาะพี่น้องในหมู่บ้าน ไปไปมาๆก็มีเพื่อนเพื่อนจากต่างชาติ มาด้วยมีเขมรมีญี่ปุ่น มีฟิลิปปินส์มีไทยนะคะนะ นับตั้งแต่ที่ทำมาก็จนถึงครั้งเนี้ยก็เป็นครั้งที่เข้าครั้งที่8 ครั้งที่8นะคะโครงการดำนานานาชาติ ทุกปีจะมีพี่น้องจากกัมพูชามาด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ปีนี้นะก็พี่น้องกัมพูชามาไม่ได้ก็ปีนี้ก็จะมีพี่น้องจากญี่ปุ่นมาประมาณ 10 คนที่มาร่วมเรียนรู้กับพวกเราด้วย สิ่งที่เราทำนะคะมีพัฒนาการนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเราได้เห็นจะเห็นได้ว่าในการทำของเราแต่ละครั้งเนี่ยจะมีพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมด้วย กิจกรรมที่เป็นในชุมชนที่มีหลากหลาย มีกลุ่มลูกหลาน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากปลูกฝังให้ลูกหลานเรานะคะลูกหลานในชุมชนเนี่ยได้เขาได้เรียนรู้วิถี การดำนาการเกี่ยวข้าวเพราะว่าเด็กๆกลุ่มเนี้ยเขาไม่รู้เลยว่าเขาไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เลยว่าดำนาเป็นยังไง รู้เฉพาะเชื่อไหมคะว่าบางคนน่ะรู้เฉพาะว่าข้าวอยู่ที่ จานข้าวอยู่ที่กล่อง แต่เขาไม่รู้ว่าดำนาก็อันเนี้ยก็ทำให้เห็นว่าให้เด็กได้มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมด้วย ที่สำคัญก็คือกิจกรรมพ่อแม่ลูก เขาจะมาเป็นครอบครัวนะเป็นเหมือนกับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจพี่น้องด้วย แล้วอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือพวกเราที่ทำมาเราพยายามเน้นในเรื่องของพันธุ์ข้าวพื้นบ้าน นะคะพันธุ์ข้าวพื้นบ้านแล้วก็ตรงเนี้ยพอเกิดพันธุ์ข้าวพื้นบ้านเราสามารถที่จะแบ่งปันพี่น้องในชุมชน ที่ต้องการพันธุ์ข้าวไม่ได้พันธุ์ข้าวที่จะไปทำนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือสำคัญก็คือเราพยายามเน้นในเรื่องของการดำเพื่อที่ให้เกิดในเรื่องของทำนากีบเดี่ยวใบ ทำนาต้นกล้าต้นเดียว เพื่อที่จะมองว่าวิธีการแบบของเราเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมทำได้แล้วโดยแต่มีการปรับปรุงเรื่องสภาพดิน ทำเรื่องของอินทรีย์ทำเรื่องไถกบนะคะตรงนี้เพื่อที่จะเป็นจุดเรียนรู้ให้พี่น้องในชุมชนได้นะคะก็ถือได้ว่าสำหรับทุกคนมองได้ว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราถือว่าเราประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จอันหนึ่งก็คือเราได้เห็นพลังของพี่น้อง นะมีทั้งพระคุณเจ้าทุกครั้งนะมีพระคุณเจ้าค่ะมีพ่อตายายจริงๆแล้วตายายบางคนเนี่ย ทำไม่ได้หรอก ไม่สามารถลงนาได้แต่เขาก็มาเพื่อที่มาเป็นกำลังใจมากินข้าวด้วยกันมาได้พูดคุยกันมาดูลูกๆหลานตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญของการทำนาของเรานะคะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่
แดดเที่ยงๆอ่ะ
ในเมืองตกอยู่เด้อในเมือง
ในเมืองตกเหรอคะ
ครับ
อยู่ใน ร่อง ครับจนได้
เนี่ยอาจารย์เล็กครับเจ้าของพื้นที่สวนอเร็งญา
ครับ มื้อนี้เป็นมื้อลงแขก ที่บ้านครับ กับ พี่น้องญี่ปุ่นครับ
หลายได้เนาะจะคนกับล้มแล้วนี่
โอ้ยังบ่ทันได้นับเลยครับก็เกิน30อยู่
เกิน30เนาะตอนนี้กำลังเริ่มต้นครับ
ครับ
ย่างไปทงหน้าเนาะ
ครับ
ไฮหน้าเขาเอิ้นทงหน้าหรือไฮหน้า
ย่างไปไฮหน้า
ไฮหน้าเนาะไฮหน้าครับ เขาเริ่มอีกจักหน่อยเขาก็จะเริ่มต้นผ้ากันดำเนาะตอนนี้แบ่งเป็น2ทีมเพราะว่าพื้นที่มันกว้างเนาะ แบ่งเป็น2ทีมก็จะมีทีมของ คนไทยเฮาผสมกับญี่ปุ่นเนาะมื้อนี้ ครับอีกประเทศหนึ่งเพิ่นติดเวียกอยู่เพิ่นบ่ได้มาครับ
ครับ
คาดว่าจะใช้เวลา ดำหน้าโดนบ่ครับ
คาดว่าน่าสิโดนครับ
สำหรับธงนี่เป็นธง ที่เฮาสิโลกาเนาะพี่เล็ก เฮาสิใส่ธงเดียวนี่บ่โลกา
สวัสดีครับ
ลองเบิ่ง
สวัสดีครับ
ธงนี่สำหรับต้นกล้าเนาะลกต้นกล้าธงนี่ นี่ครับธงหน้าที่เฮาสีดำ3ธงใหญ่ๆนี่เนาะ3ธงใหญ่ๆรวมกับธงนั้นเนาะอีกธงหนึ่ง แต่สิว่าดำทั้งนี้ก่อน
มามีมาตัดมีตัดไป
เดิน ฝ่ายเดิน
สู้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 
สวัสดีค่ะ ชื่อ KURUMI ค่ะ มาจากญี่ปุ่น ก็ <laughs> ที่นี่ อากาศดีก็ สวยมาก ก็ คน อีสาน ใจดีเป็นคนใจดี ก็อันนี้ทาดำนา
ดำนา
ดำนาอยาก <laughs> สำหรับเราฉันดำนาสองครั้งแต่ว่า ก็ อยากมา <laughs> ชอบที่นี่ก็ดำนาสนุกก็คุยกับคนขอนแก่น
ชอบที่นี่
สนุกก็ รู้สึกมีความสุขค่ะ
ประทับใจ
ここの人はすごい温かくてみんな優しくて、田植えする、タイで田植えするの2回目なんですけど、なんかやっぱり難しくて、でもすごいいろんな人が助けてくださって、すごい貴重な経験ができました。
ไปขนกล้ามาทีเนี้ยไป
กล้าพอไหมวางสิ
ไปโยนลงไปลูกไปขนกล้าไปขนกล้าไปใหญ่ ขนกล้าไปใหญ่
ย่อกล้าลงไปผม
เอากล้าลงไปใหญ่ไปใหญ่
งานแม่ใช่ละ
ไปแม่ลงไปใหญ่เลยใหญ่เป็นแถวลูกเลย ลงไปใหญ่เลย
ลงใหญ่เลย สลาเบีย ตาที่ถ่ายรูปให้ สลาเบียยิ้มมายิ้มมายิ้มมา เออใช่
กล้าความตัวเนาะ
動画なんだ変な動画。สวัสดีค่ะ近いな。
ดำนาครั้งแรกค่ะ <laughs> โอ้รู้สึก
เป็นยังไงบ้างมาครั้งแรก
รู้สึกว่า อ๋อเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมาก
เคารพ ผู้ทำนาปกค่ะ ใช่ปกติที่ญี่ปุ่น เวลาทำนาใช้ เครื่องใช่ค่ะก็เลย แต่ว่าที่นี่ทุกคน ทำนาโดยใช้มือใช่ไหมคะใช่ใช้แรงกายตัวเองก็เลย
เอง
รู้สึกว่าอบอุ่นใจเพราะว่าร่วมมือด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็เลย
รวมพลังค่ะ
ค่ะสนุกมากค่ะ田植えをしたのは初めてなんですけど、思ったより疲れるなって思いました。日本では機械を使って田植えをすることが最近は多いかなと思うんですけど、ここでは手を使って体を使って田植えをしていて、でみんなが協力して田植えをしている感じがして、とても楽しかったです。
บอกบ่เป็นดอกบอกเองรถ อย่าไล่มาสอนเพิ่นเนี่ยสอนจังไหนมาบอกเพิ่น มาสอนภาษาเพิ่นก็สอนบ่เป็น
ใส่ตัวนี้ไงเนี่ย
一本一本ずつ。
เนี่ยลงลึกประมาณ นิ้วโป้ง ลงลึก
ดำลึกมากเกินไป
เอาทีละสองต้น
ถ้าคุณไม่ให้พวกคุณไม่ดำ
ไปลงไปดำน้ำกันเด็กน้อยแล้ว
มันใช้สอง สามไรอยู่ อันไหนไม่ใช่หรอกให้มานี่
นั่งลงนั่งลง บ่ต้องไปซอยเพิ่นดำนาเลย นั่งลงลง เหนื่อยมาก หาพ่อมอส ไหนพ่อมอสที่ใส่ไหนคนใด ไหนดิ ไหนพ่อมอสคนใด คนใด คนใด จำพ่อได้ปะ จำได้ปะอาชิ ไหนพ่อคนใด <laughs> อ๋อ อันนี้เมนูหรือว่ากระเจี๊ยบ ไหวบ่
ยันงายันไม่ฮัก เริ่มใช่ พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาใช่ไหม เอาแม่คนอื่นน้ำกินบ่ฮัก
ผมยกกลางผมยกกลางเลย
ทำไมถอดเสื้อ
มันหนักมันหนัก ผมหันไปเปลี่ยนมา เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยว เดินไป
กลางไปกลางกลางถอดเกือบ ไปกลาง ไปเดินไป
โอเค
เอาออกก่อน
ครับ เพน <laughs> เอาห่อเข่าไม่พระ เอาห่อเข่าไม่การกินกลางทงเลย จานติ่งเยอะๆจะได้กินข้าวแซ่บ
ใช่ใช่ใช่ อกสั่ง
เดี๋ยว
ย่อดากบังกันไหมล่ะพูด เออท่านนี่
ลากไว้ปนี่แล้วนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
หน้าว่าสัญญาเนี่ยหรอ
กลางโอเค ครับ โอเค เดี๋ยวนะ ยกหน้าขึ้นยกหน้าขึ้น
กดที่ไหน ทานได้เลยค่ะ
ได้เลย
ค่ะนี่ค่ะ
เราต่างของกินแล้วก็มาขี้ลูกชิ้น
แซ่บบ่แซ่บบ่ครับ ดำหน้าบุฟเฟ่ต์เดี๋ยว
หลายเลยเขามีขาย นี่ตำได้
นี่เป็นน้ำหวาน อันนี้เป็นน้ำปลาร้า อันนี้เป็นน้ำยาค่ะ
คู่มือการกินอยู่ใต้ถ้วยนะครับ อ่านก่อนนะครับ
แมนบั
ระวังมันเหี่ยกันแล้วกันต่อดาน
เนี่ยติ้งไก่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอกอ
เซฟเซฟ
เซฟ
อันนั้นน้ำจิ้ม แนวที่มันน้ำจิ้ม
ว้าว ไว้ใจค่ะ
ถือเรามาท่านมา มาเลยค่ะมาท่านนี่เนาะ
แสดงว่า
โอ้ มีเป็นยังไงครับแซ่บไส้ได้ครับ
ด้วยเนาะทั้งสมทั้งเข้ม แต่ว่าเดี๋ยวเขาสิซิมเบิงว่ามันอยู่ในเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างพุ่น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 ค่ะพุ่นพุ่น
มากินโชว์หน่อยเป็นไงลูกแซ่บบ่
แซ่บครับ
เป็นยังไงรสชาติไงลูก
อร่อย
อันนี้รสอะไรนี่
ไข่ปลา
ลองชิมดูสิลองกินดูสิ อร่อยอร่อย รสชาติมันเหมือนอะไรของไทยลูกเหมือนไหมทำไม
のりたま。のりたま。
ครับไปเลย ครับไปเลยครับ
อันนี้เรียกอะไร
อันนี้โอนิกิริก็ใส่ツナマヨค่ะ
อ๋อ
ツナマヨ
โปรตีน
กล้วยทอด พักก่อนพักก่อนพักแป๊บนึงร้อน ต่อมาเตะ
เก่งเก่ง
เร็ว เรียบร้อย
ก็คือถ้าใส่ส่วนมากเขาจะผสมน้ำหวานด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยมันจะอร่อย เผ็ดนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นจีน
ちょっと辛いよこれ。うん。でも
ที่บ้านเขาก็ค่อยมี
เอาอีกเพลงอีกเพลง
อ้อยไม่ใช่อ้อย